สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะพี่อ้อมจะมาสอนทำกังหันลมสวยๆจากกระป๋องกาแฟแบบนี้เลยนะคะ วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนี่ค่ะขั้นตอนแรกเราก็เตรียมกระป๋องกาแฟมาหนึ่งกระป๋องนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการเจาะรูที่บริเวณก้นกระป๋องแล้วก็ด้านบนแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะเราจะเจาะให้อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นตะปูก็ได้นะคะนี่ค่ะ ต่อมาก็เจาะที่บริเวณก้นกระป๋องค่ะ ซึ่งทั้งสองจุดนะคะ เราจะทำการเจาะรูให้อยู่ตรงกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะต่อมาค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะทำการแบ่งกระป๋องออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการแบ่งทีละครึ่งแบบนี้เลย เราก็จะได้กับจุดทั้งหมดสี่จุดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราจะทำการตัดลงมาเป็นเส้นตรงแบบนี้เลย คุณผู้ชมสามารถขีดเป็นเส้นตรงลงมาก่อนก็ได้นะคะ ตัวนี้พี่อ้อมก็ทำสัญลักษณ์ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยเราจะเว้นขอบด้านบนแล้วก็ด้านล่างไว้อย่างละสองเซนติเมตรนะคะ จะไม่ตัดลงมาจนถึงก้นกระป๋องค่ะ เสร็จแล้วอีกสามจุดที่เหลือนะคะ เราก็ทำเหมือนกันเลยค่ะนี่นะคะ ตัดลงมาแบบนี้เลย ซึ่งกระป๋องนะคะ คุณผู้ชมจะใช้เป็นกาแฟยี่ห้อใดก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นกระป๋องเครื่องดื่มอย่างอื่นก็ได้ค่ะ เมื่อเราตัดจนครบทุกจุดแล้วนะคะ ต่อมาเราจะวางกระป๋องในแนวนี้นะคะ แล้วก็ตัดขอบด้านข้างเข้ามาเป็นเส้นตรงแบบนี้เลย นี่นะคะ แบบนี้นะคะ โดยจะเว้นช่องตรงนี้นะคะ ไว้ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ เว้นไว้ประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลย อีกสามจุดที่เหลือเราก็ทำเหมือนกันเลยนะคะนี่ค่ะ เมื่อเราตัดจนครบทุกจุดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็ทำการเปิดช่องที่เราตัดไว้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการเปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนี่ค่ะ จะเปิดขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ทั้งหมดสี่จุดเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็ทำการเช็ดทำความสะอาดน้ำที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่ด้านในนะคะ เราก็เช็ดให้รอบกระป๋องเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเสร็จในส่วนของกังหันแล้วนะคะ ต่อมาในส่วนของด้ามพี่อ้อมก็จะใช้เป็นไม้แขวนเสื้อค่ะ ลอกพลาสติกด้านบนออกให้มากกว่าความยาวของกระป๋องหนึ่งเซนติเมตรนะคะ แล้วก็สวมเข้าไปตรงรูที่เราเจาะไว้เลยนะคะ ส่วนด้านบนเราก็จะนำพลาสติกที่เราลอกออกค่ะ ตัดออกมาให้มีความยาวหนึ่งเซนติเมตรนะคะ เราก็สวมล็อกไว้ด้านบนแบบนี้เลย แค่นี้เราก็จะได้กับกังหันลมสวยๆจากกระป๋องกาแฟเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ